ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านรับซ่อมทั่วไป ร้านรับซ่อมโทรศัพท์มือถือ ร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ หรือการขายสินค้าทุกรูปแบบ ไม่ทราบว่าคุณตอนนี้ยังใช้ระบบเขียนมืออยู่หรือเปล่า จะดีกว่าไหม ถ้าคุณเปลี่ยนให้เป็นระบบเพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้น นี่เลยครับ โปรแกรมบริหารศูนย์ซ่อมของ Aristo Soft ที่จะเปลี่ยนทุกปัญหาของคุณให้เป็นเรื่องง่าย งั้นเรามาดูขั้นตอนการเปิดใบแจ้งซ่อมง่ายๆ ไม่ถึง ห้า นาทีกันดีกว่า ขั้นตอนแรกต้องเตรียมข้อมูลลูกค้าลงระบบให้เรียบร้อยก่อนโดยการเพิ่มข้อมูลลูกค้าและอุปกรณ์ที่ลูกค้าเอามาซ่อม
โดย
ไปเปิดใบแจ้งซ่อมแล้วเก็บรายละเอียดการซ่อม ออกเอกสารต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใบแจ้งซ่อมหรือบิลต่างๆ ในตัวระบบนั้นยังมีรูปแบบ พี โอ เอส ที่สามารถทำการขายสินค้าต่างๆ ได้อีกด้วย และนี่คือฟังก์ชันใหม่ของโปรแกรม แจ้งเตือนยอดขายผ่าน Telegram ระบบจะมีการส่งสรุปยอดขายทุกวันให้กับเจ้าของผ่าน Telegram เมื่อมีการขายสินค้าหรือบริการ ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็คือบริการส่ง เอส เอ็ม เอส ที่สามารถแจ้งยอดผ่าน เอส เอ็ม เอส ไปหาลูกค้าได้เลย ทั้งนี้ในระบบเนี่ยยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นการออกใบแจ้งซ่อม ที่สามารถเก็บข้อมูลลูกค้าที่ลูกค้านำสินค้ามาซ่อมได้ สามารถออกเป็นใบประเมินค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าดูได้ด้วย ในส่วนการดูประวัติการซ่อมนั้นสามารถเลือกดูตามรายการสินค้าที่ลูกค้านำมาซ่อมได้เลย ระบบสามารถเก็บข้อมูลได้ไม่จำกัด สามารถเลือกดูตามประวัติได้อย่างง่ายดาย และในส่วนของการขายสินค้าและการออกใบเสร็จก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการเปิดบิลเลือกรายการสินค้าที่ต้องการจำหน่ายสั่งปริ้นได้เลย
และ
โดยระบบสามารถสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ผ่านใบเสร็จได้เลย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Contact ตรงนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับผม